สวัสดีค่ะ
เอาความสะอาดเนี่ยนะ
ร้อนไม่ไหม้ร้อนหลาย
วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ
เอางวดนี้
มาติดตาม
ถ้าไม่เข้าหยุดมามาดาม
แนวทาง เลขหลาน
ก่อน
มาของเพิ่นเขาตะเล็กวิ่งเก้าเก้า
ชายมาดามนะคะ
เนาะ
มาหลักร้อย
เออบ่เข้าบัดบัดให้บัดบ่เข้า
หลานชายมาดาม ตอนงวดนี้คือว่าได้มาหน่อยครู
เออได้สี่คู่เป็นบางงวดเด้
สี่คู่หนึ่งเป็นบางงวดบ่
บางงวดก็หกคู่
เออ
ค่ะ
แปดคู่แล้วแต่เด้
นะครับ บ่แน่เด้ท่านผู้ชมเพราะว่างวดนี้เพิ่นว่าถ้างวดนี้บ่เข้าก็คือหยุด
ฮ้อน แม่น
ของหลานชาย
เอ
บ่แน่ได้งวดนี้
อย่ำย่ำบ่ให้บัดเขาย่ำให้บ่เขาเด้
อ่า อ่า อ่าบ่ฮ้อน
แต่อยากหัวเด้อเนาะ
จังไดคือมาเฮ็ดคือบ่ถ่ายเฮ็ดยามมื้อแลงยาม
โอ้ยมันว่างมันว่าง
มันว่างมันวะ
เออ
มาถ่ายเฮ็ดยามมื้อแลง เอามื้ออื่นจะได้มากินลาบตัวนี้มื้ออื่นนี่
มาดามเพิ่นขยัน
เออเอาเนื้อไปอยู่ มากินเด้อมาเด้
พร้อม พร้อมกันอยู่บ้านกระบุญ
บ่ เด้อ
วันที่ 10คือกัน
กินลาบเพื่อกันบ่มื้ออื่น
แม่นบุญกฐินอยู่บ้าน
โอ้ กินพร้อมกันติ
บุญกฐินอยู่วัดป่า
ก็สิได้เอาซื้อสาดเอาพอดีก็ซื้อสาดไว้ว่าหั่นก็สิเอาสาดเอาหมอนไป
บ่
ใส่กองกฐินนำเขาเจ้า
ใส่กองกฐินนำพระเจ้าวะ
อืม
บุญกฐิน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ
อืม้
ซื้อสาดไว้10กว่า
ย
เออ
ผืน
ค่ะ
ศาสตร์บ่ศาสตร์ไอ้
เฮียหย่อยเฮียยาง
สาด
ไล่คิดนั่นบ่
ลายอั่นจักลายอีหยังแหน่ดอกหลายลายอยู่
อืม อืม
สี่ห้าลายซื้อนำเขาเจ้า17ผืน
ครับ เจ็ดผืน
สาลายธรรมดาเห็น
เออลายธรรมดา
เอาคือว่าจะบินเดือนใดเดือนนี้หรือ
พี่มาดามลงเฟซอยู่
เดือนธันวาเดือนธันวา
เดือนหน้า เอาเดือนหน้าก็บิน
อ๋อ
เดือนหน้า
แต่ว่ากลางเดือนมันยังบ่ทันจองตั๋วอยู่สิ้นเดือนพุ่นล่ะ
บ่ สิ้นเดือน
จังสิจอง
ไปแล้วครับกลางเดือนหน้ามาดามมันก็จะกลับเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
ไปอยู่บุญจักเดือนก็
2 เดือนกับ3 อาทิตย์
2 เดือนกับ3 อาทิตย์ก็กลับมานะครับเพิ่นไปอยู่หาแฟนเพิ่นอยู่พุ่นกับลูกสาวเพิ่นอยู่พุ่น
จ้ะ จ้ะ บ่ได้ เออ จ้ะ
อืม
เมื่อคืนนี่
สิบ่หนาวปานหยังบ่น่ะ
หนาวแล้ว
หนาวหรือบ่
เดี๋ยว
ค่ะ
หนาวเนี่ย
นี้หนาวคัก
อืม
เดี๋ยวนี้
หิมะลงไป
ยามคืนน่ะ 6 องศา
โอ้
มีหิมะบ่เมืองที่เจ้าอยู่มีหิมะบ่
ยามคืน อ่า ตกแห้งนี่เดือนหน้านี่ตกแห้งเลยธันวานี่
บ่มีอยู่ติเมืองที่อยู่
ก็มีแหละเนาะเนเธอร์แลนด์
แม่น
อืม
เนเธอร์แลนด์นี่ตก
บ่มันแล้วแต่เมืองนี่บางเมืองก็บ่ตกมันบ่
เมืองหนาว
ธันวามกรานี่ตกหลาย
ตกตลอดอ๋อครับหลายเอา
หลาย ฮ้อนเหือไหลไข้ย่อยไป
อยู่พุ่น2 เดือนมันก็ไปกลับมามา
แม่นหนาวหลายก็ร้อนแม่นบ่พี่
อันฮ้อนนี่ประมาณ3 อาทิตย์
โอ้เนาะคันหนาวมัน
นอกหันหนาวเบิดกับฝน
เอ้าอ๋อน้องอะฝน
โอ้โฮ
ฝนกับหนาว
ค่ะ
อืมเอาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งน้ำกัน ว่าเลขหลานไส้เพิ่นว่างวดนี้นะครับถ้าบ่เข้าคือหยุดคือเบรก
จ้ะ เออเบรกซะก่อน
งวดที่ผ่านมามาแตะเลขวิ่งมาแตะเก้าเก้าก็มาหลักร้อยเนาะมาดามเนาะ
เนาะ เนาะแม่นอยู่
ท่านผู้ชม
อันยามให้ผัดบ่เข้า
บ่แม่น
ปัญญามที่เพิ่นได้มาตอนนั้นเพิ่นว่าเขาดีนะพี่น้อง
แม่น
บ่แม่นตีเวทีขึ้นเวทีแล้ว
ยามนั้นเข้าต่อกันเลยสามงวด
ย่านเวทีไงบอกขึ้นเวทีเลยย่านเวทีไง
นั่นเลย
นะเออแม่นอยู่สงสัย
อืม เอาของมาดามอยู่กลางแดดคือบ่เหี่ยวของผมมันคือเหี่ยว
บ่เหี่ยวจังได๋เหี่ยวคือกันเด้อพุ่น
มาดามต้นไม้นี่ท่านผู้ชมต้นไม้
ฮะ
เอ้า
บ้านมาดาม
เหี่ยวของพุ่นน่ะคือกันเพิ่นเหี่ยวแซ่บๆอยู่พุ่น
เนี่ยครับ
เอาพี่ได้บอนดำมาแต่ไสบัดนี้
อ้าวก็มีแต่โดนแล้วเด้ล่ะ
แม่นบ่
แบ็คคอลอนมีแต่โดนแล้ว
อันนี้เขา บ่ได้ เอิ้นบอนดำนี่
อ๋อ
แบ็คคอลอนแบ็คคอลอน
เขาเอิ้น บอนเข้าอีกำท่านผู้ชม
โอ้
แบ็คคอลอน
ก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
นี่นะครับ
อันนั้นแบ็คเมจิก
ก็ได้จากบ้าน
อันนี้แบ็คคอลอน
เออ
อยู่หน้าบ้านก็ได้ต้นนี้เอาไปกับอยู่บ้านก็มางาม
เจ้ากรุงไกเซอร์บ่
เจ้ากรุงไอเสือมันแตกไหมเนี่ยมาดาม
เตี้ย
อยากต้นไม้บ้านมาดามงามๆท่านผู้ชม
อ๋อมันออกไหม มื้อเช้านี่
แต่ว่านี่ไหมบอลญี่ปุ่นที่เอาไปนั่นมาดามกระถางนึงนี่ไหม
ฮะ
ถือแดดมันเป็นเหี่ยวของมาดามอยู่กลางแดดนี่คือบ่เหี่ยว
เออ
แตก
อันหดน้ำซุมื้อบ่ล่ะ
ซุมื้อ เติมน้ำ
โอ้ วันนี้มีกุหลาบด้วย
เออ ไปตัดมาแต่หั่นแหม
เอา
หอมนี่นั่น
พามาเบิ่งต้น
ค่ะ
หอมหอม
แล้วตอนนี้
กุหลาบงามเนาะค่ะท่านผู้ชม
ดอกม่วง
อ๋อ พวงคำออสเตรเลีย
พวงคำออสเตรเลียดีกว่า
มันเอาไปชม
ม่วง
ส้มกกไม้คืออยู่พุ่น
มันออกพุ่นดอก เต็ม
โอ้
เขางามบ่พุ่น
เขาเรียกดอกอะไรดิ
พวงคำออสเตรเลีย
โอ้ พวงคำออสเตรเลีย
พวงคำออสเตรเลีย
ป๊าดโถ
ถุงเงินถุงทอง
อ่ะ
เนี่ยต้นถุงเงินถุงทองเนาะงาม
มันไปอยู่ฮ่มมันเลยงามแม่บ่าวเฒ่า แต่มันอยู่แดดมันก็สิไปเหี่ยวจังซี่
นี่เออแม่นอยู่มันจะใบใหม่จังซี่คือกันเนี่ย มันถืกแดดใบมันจะใหม่
เออ ถืกแดดบ่งามมันมัก
ซาซ่า
ของบ่าวเฒ่าเป็นถุงเหี่ยวหมดแล้ว
ซาซ่า
ถุงเงิน ถุงเงินเหี่ยว
ซาซ่า
เออ มันมักอยู่ในฮ่ม
เอาไป ท่านผู้ชมตามมาดามไปเบิ่งว่า
เอา
ได้ตัวใด
งวดนี้ดังอีกแล้วอันของอันนอตตี้
ซีวะ
ของอาจารย์นอตตี้
เอาท่านผู้ชม
เป็นจังได๋งวดว่าหั่นบ่าวเฒ่า
เอา
ฮะ
ฝันแม่นอยู่เด้ มาดามตอนเป็นเลขกัน
ลืมซื้อนำเจ้าก็ยังมาลืม
ผมเน้นแค่ 99 เดี๋ยวก่อน
915
950
915 ค่ะ โอ้ย ลืมซื้อนำแหม่
ค่ะ
950 กับ 915 นะครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
951
เอ้ย ดอกกุหลาบคนอ่อนซ้อน
นี่ครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นเลยว่าถ้าบ่เข้างวดนี้ก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อ
เบรกซะก่อน
วิ่งเพิ่นเข้าอยู่
ยามให้เพิ่นบ่เข้า
9 9 มาหลักร้อยนะท่านผู้ชม หลานชายมาดาม เพิ่นว่าเข้าดีนะ เพิ่นมาลงสนามคือเป็นจังซี่
เออ นี่เด้
ได้มาแล้ว
เขียนมาให้แล้ว
จดให้มื้อวานนี่ไปมื้อวานนี่มื้อแลง
ไปหาเมื่อวานเพิ่นจดให้บ่
จ้ะ นอนเล่นอยู่อู่เพิ่นน่ะ
2952 93 เอ้า สามคู่เท่านั้นตัวนี้
สี่คู่
อ่ะ 95 บ่เนี่ย
1295
อ๋อ 95 ท่านผู้ชม
เน้นสองคู่นี่
2952 95 39 โอ้
เน้น 29 กับ 52
52 เออ
โอ้ ค่ะ
ถ้าวิ่งเพิ่นจะบ่แม่น 2 กับวิ่งตัวใด
เก้าบ่ฮึ
9 กับ
จักคือกัน
9 กับ 2 บ่ เอา
สิแม่น 9 กับ 2 นั่นล่ะมั้ง
เพราะว่ามี 9 กับ 2
เพราะว่าเพิ่นเขียนมาจังซั่นเด้
เอาถ้าวิ่งวิ่ง 9 กับ 2
โอ้
นะครับ บ่ได้ถามให้เพิ่นให้มาว่าไอ้
ฮะ
ว่าวิ่งตัวใดเห็นบ่
บ่ได้ถามเลยแล้ว เขียนให้ก็เอา
เพิ่นบอกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ มีแต่ซี้โบยซี้ไว้ใส่กันเนาะ
หลานชายมาดาม
เพิ่นคันว่าบ่เข้า
เออ
ยองสี่ร้อย
เอา 16
ซ่อนกุหลาบมาดามพุ่นน่ะ
อีหยัง
กุหลาบที่บ้าน
วิ่ง
หอมเด้ หอมหอม
วิ่ง 2 กับ 9 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นให้มาคือ
2 กับ 9
29 นะครับ แล้วก็ 52 แล้วก็ 95 แล้วก็ 39 เอาเลขเป็นงามเดี๋ยวก็ตรงกับบ่าวเฒ่าที่เก่าเนี่ย 95เนี่ย
ตัวใดล่ะ บ่
95เนี่ยท่านผู้ชม
ลองเบิ่งตัว
นะครับ ติด 2 มันติด 2 มันจะมี 29 เพราะว่าเลขเพิ่นน่าจะเด่น 2 กับเด่น 9
แม่นอยู่ดอก เพราะว่า
เด่น 2 กับเด่น 9 มี 2 กับ 9 ท่านผู้ชม เพิ่นเน้นให้ 29
29 กับ 52
52 เพิ่นก็จะเน้นที่ 2 นี่แหละ
เนาะ แม่นอยู่ดอก
เด่นที่ 2 ท่านผู้ชม หลานชายมาดาม แคป จังได๋คือมาลุยไอ้สุมไฟกลางแดด
โอ้ พุ้น ไปเผาอยู่หลังบ้านแล้วยังมาพี้
ปลาเพิ่นก็หลายๆ อยู่ข้างหลังเนาะ
ใส่ดังทุกอาทิตย์
เออ
ได้มื้อละ 14 โต
เนาะ ปลาจังซี่มัน
ลอยยมๆๆๆ
ปลาบ่อจังซี่มันแซ่บเด้ครับ มัน
แซ่บ
บ่คือปลาเลี้ยงเนาะ
เว้ย
ปลาอยู่หนองเฮาเนี่ยมันบ่คาว
นิ่มดี
มีแต่คาว มีแต่คาวเดียวหมด
เอ้ย ไปต้มส้มมาก็แย่ไข่มดแดงได้สองครั้งนี่
เออ
ได้ไข่ผากถ้วยหนึ่ง
แย่อยู่ต้นนี่บ่
นี่เด้
โอ้ บ่มีต้นไม้ต้นหยังเหลือนะ บอกมางวดเนี่ย
สิเอาอันใดเอามี เหลือบักหลายหนึ่ง
แต่แกต้น
ยังบอกว่าให้เลือกเอา
ต้นนั้นผมหลุดเหี่ยวหมดต้นไอ้
ใส่
เศรษฐีรวยทรัพย์เอง เศรษฐีหยังกับต้นนั้นที่แบ่งไปมันนั่นนะ แต่มันก็แตกขึ้นมาอยู่เด้
ต้นใดใส่ไปเบิ่งดู
บ่แม่นอันนั้นบ่ แก้วสารพัดนึกบ่
เออ
แก้วสารพัดนึก
เออ
มันบ่เกิดใหม่แม่นบ่
แตกอยู่ แตกขึ้นมาใหม่
แตกอยู่บ่
แต่ว่าใบเก่ามันถืกแดดแดดมันแฮง
เออ
อยู่เฮียนผม แดดมันส่องข้างบ้านแล้วมัน
แม่นอยู่ดอก อัน
มันตีครับ มันแห้ง
ทางเฮียนนั่นพี่สาวอันบ่าวเฒ่า มันบ่อันนี้แม่นบ่
บ่
หุ่มบ่มาเลยแม่นบ่ บ่
เฮียนเพิ่นก็ห่มอยู่ต้นไม้ข้างหน้า ผมว่าแต่คนตัดออกให้เพิ่นอยู่ มันบัง
มันบังบ่
มันบัง เอา
เป็น
นี่ครับ หลานชายมาดามนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเพิ่นว่าถ้างวดนี้บ่เข้าหยุดเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
เบรกเด้อ
จ้ะ เบรกซะก่อน
นะครับผม บ่เข้าก็คือว่าบ่เข้าพี่น้อง แต่ว่ามาแต่เลขวิ่งงวดที่แล้วนะ เพิ่นว่าแต่กี้นะ คันบ่ลงสนามนี่เข้าดี
เนาะ
งวดเมื่อกี้ก็มาแต่เก้าหลักร้อยท่านผู้ชม
ยามลงผัดบ่เข้า
ตื่นเวที
สงสัย
ครับ นะครับ พอดีมากเพิ่นว่าเอางวดนี้ งวดนี้ถ้าไม่เข้าคือหยุดคือเบรกเด้อพี่น้องเด้อ แค่สี่คู่เท่านั้นแหละครับวิ่ง
จ้ะ
2 กับ 9 นะครับ เพราะว่าเพิ่นเด่นมาให้นี่ที่เพิ่นเขียนให้นะครับ เพิ่นจะพูดไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ลองเบิ่งตัว
ลองเบิ่งงวดนี้
จ้ะ
ไม่เข้าคือหยุดเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกมาแล้วหยุด
แม่น
แค่ 29 กับ 52 นะครับ
ตัวเด่นเพิ่นเด้ สองคู่
สองคู่ตัวเน้นนี่ ถ้า 9 คือ 95 กับ 39 ถ้ามา 9 ถ้ามา 2 คือ 29 กับ 52 ท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับผม เน้นที่ 29 เอาใส่มาดามมีต้นใด
ใส่ไปเบิ่งแม่
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของหลานชายมาดามเนาะค่ะผู้ชม เพิ่นว่าถ้าไม่เข้างวดนี้เซาให้เด้อค่ะผู้ชม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ วิ่ง 2 กับ 9 เนาะค่ะ จับคู่ให้มี 29 52 95 39 เนาะค่ะผู้ชม ให้สี่คู่เนาะค่ะ เน้นที่ 29 กับ 52 เนาะค่ะ แคปหน้าจอตามนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ